คลิปนี้อาจจะกระตุกหน่อยนะครับผม เพราะเวลาผมเล่นเนี่ยปิงคือเยอะมากเลยนะคะผม ขออภัยด้วยนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยไป let's go วู้ฮู้
เอ้ยเอ้ยเพียบเลยเพียบเลย
อุ้ยไปเฮียว่าเฮียหวั่นว่ะ โอเค
โอ้เพียบเพียบ เพียบโอ้มันแยกลงเอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหตรงเราแบบ หมดไปดิหมดไปดิ
ไม่เอ้ยลงตามเชี่ยอะไรหลังกูเดียว น็อก
สามดิ เยอะนะเฮีย เฮ้ยมีคนโดดลงมา
โอ้บนหัวเราอีก เคยเห็นลูกซองกระบอกเดียวเข็มบตีไหม
ค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่นนะมีหลายตี้นะเยอะนะ เยอะนะเยอะนะ
แม่งใส่แม่งเลยดิรออะไรอะ
อยู่ใสอยู่ใส
ตึกหนีตึก หนี
Watch out!
ผมเจอตึกนั้นนะเดี๋ยวผมเจอ ผมเจอ เฮียระวังนะระวังไอ้ตัวดาดฟ้ายิงนะ
นี่เปิดปิดประตูเล่นเลย
เฮ้ยมันยิงกูอ่ะยิงกูอ่ะ
มันอยู่ไหนวะ
เมื่อกี้มันยิงอยู่เฮียอย่าเพิ่งอย่าขึ้นบน ลงมา ไม่รู้
Marked a location.
บนตึกนู้นมีเปล่า
งั้นเฮียมาตรงนี้นะ โอเค
เฮียมันอยู่ในตึกเนี่ย ได้ยินปะ อยู่ข้างบนข้างล่างวะ
น่าจะข้างล่าง ข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างข้างล่าง
มันปาไฟใส่เฮียเหรอ
อืม
คุยกับเขาหน่อยสิคนไทยปะ
คนจีนปะ
เฮ้ยเพื่อนมันมา
ไม่ หมด นี่ไงปิดประตูใส่หน้า แล้วก็ขังไว้ หลังเข้า หัวแตก
เฮียระวังหลัง
หลังตาย
รถเข็น
เฮียระวังหลังนี้
Marked a location.
ชำนาญ ที่ถึงหาเห็น อ๋อ ลูกโป่ง
เฮ้ยเหมือนมันอยู่หน้ากำแพงแล้วเฮียระวัง
ตั้งไม่ได้อะ ถ้าเราตาย เราเข็นไม่มี ต้องจะมา
มันข้ามไปตึกนู้น เหมือนมันยิงอยู่นะ
ป้าหลังเข้าว่ะ
อยู่ตรงไหน
เยอะ
แล้วเอาไปทั้งกระบองเพชรเอาไปทั้งใบบัว
กำลังไป เอ้ยมันมีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเฮีย
อย่าอย่า
มาแค่หน่อยดิมันอยู่หน้ากูเลยเนี่ย
หลังกำแพงหลังกำแพงหลังกำแพง เฮ้ยป้าอย่าโดน ยู เอ็ม พี เข้าหลังว่ะ เฮ้ยป้าอย่าโดน ยู เอ็ม พี เข้าหลังว่ะ ต้องเอาตัวหน้าว่ะ
เดี๋ยวป้าแทงฮะเดี๋ยวป้าแทงฮะเฮียล็อกได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดินคู่เลย
เนี่ยเฮียล็อกเนินเนี้ยเดี๋ยวป้าวิ่งเองเดี๋ยวป้าวิ่งเองเดี๋ยวป้าวิ่งเอง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดินคู่ไป
เอาเอาเอา เออสวย
มานี่มานี่มานี่
เฮ้ยหลังหลังเฮียบอด
Marked a location.
เนี่ยเนี่ยเฮียคน
Marked a location.
เห็นปะ ป้าแม่งชี้เป้าแบบ ตายอย่างเงี้ยตาย
เอาเมื่อกี้ลงน้ำไป รีบลงเลย รีบลงเลย
ไอ้เฮียมันกูน็อกเฮีย
ใครมาโอ้โหป้าไปทำอะไรตรงนั้นวะ
เฮียกูตายเลย
อย่าบอกแล้วอย่าหลบหลังเรือให้มานี่มันมีคนไป
เฮียขึ้นเลยเฮียขึ้นฝั่งเลยเฮียไปดักมันในฝั่งดิ
เป็นความดีที่ดี
เฮ้ยมีคน
เฮ้ยคนข้างหน้าเฮีย
เอ้ยเอ้ย
คือวะ เก็บของก่อนมกเก็บของก่อน
ไปแล้ว เหี้ยแล้ว
อย่าระวังหลังนะหลังมันว่ายน้ำมานะ มีตัวว่ายน้ำมานะหลังอ่ะ
หายแล้วหลังก็เข้า
เออ
โอ้
นั่นไง
ยี่มันเยอะเสียงโคตรยั่วเยะเลย
โอ้ตาย ได้ที่เท่าไหร่วะ
สาม
โอ้ตาย
ถ้าใครอยากจะคุยกับผมสดๆ เข้ามาคุยได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ